กันชนหน้าเหล็กออฟโรด ตัวนี้จะเป็นของค่าย เค ที ซี นะครับล้อแม็กขอบ
เป็นความพิเศษ
ยี่สิบ อ่ารัดด้วยยาง Dunlop เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้ยาง สามสามที่มาจากโรงงานและกุญแจที่อัปเกรดฟังก์ชันพิเศษนะครับอ่าหน้า Android มีขนาดด้วยกัน
แจเดิม จอเดี๋ยวเราตาม
เก้า นิ้วนะครับ แรมสอง รอม สามสิบสอง นะครับตัวนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องมิตซูทั่วไทย by Gap นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมต้องนำรถมาส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีอ่าที่เห็นข้างหลังผมอยู่นี้ก็คือเรา import เข้ามาจากอเมริกาเลยนะครับอ่าไม่ใช่นะครับ เราแต่งทรงสเปคอเมริกาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้ผมตกแต่งอะไรเพิ่มกันไปบ้าง จากทางด้านหน้าเลยนะครับอ่าตัวนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นโลโก้ Triton Sport ตัวหนังสือสีดำนูนเลยนะครับ ตัวนี้อ่ามองลงมามองบนมาที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปหน้ารถที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปอ่าตัวนี้เป็นสปอตไลท์ แอล อี ดี คู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปด้วยอ่าลงมาชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้เป็นกันชนหน้าเหล็กออฟโรด ตัวนี้จะเป็นของค่าย เค ที ซี นะครับ ความพิเศษของเขาก็จะมีหูลากมาให้สองหู แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีไฟ daylight พร้อมไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ ตัวนี้กันชนตัวนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีช่องรองรับการติดตั้งวินลากจูงซ่อนอยู่ภายใต้ป้ายทะเบียนนะครับก็เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแท้ศูนย์นะครับ มีขนาดด้วยกัน หก นิ้วที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปอ่ามองลงมาที่ด้านล่างครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ อ่ารัดด้วยยาง Dunlop เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้ยาง สามสามอ่าก็จะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ทรงเมกา เราแต่งซุ้มล้อให้ลูกค้าด้วยนะเก่งที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็คือสปอตไลท์บาร์นะครับ
หัวครับ
ตัวนี้เปิดกลางคืนนี่สว่างชัดแน่นอนอ่ารวมถึง roll bar นะครับ ตัว roll bar ด้านหลังตัวนี้เป็นของ Outlander ตัดด้วยสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมถาดเอ่อวางสัมภาระด้านหลังอ่าตัวนี้ก็ติดเสริมเข้าไปให้นะครับ ลงมาถึงที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดเหล็กออฟโรด เป็นของค่าย เค ที ซี อ่าตัวนี้ผมก็ติดตั้งเสริมเข้าไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อการขึ้นลงรถของลูกค้าได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับครับ ก็ทางด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายหัวกะโหลก ตัวนี้เป็น number อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับอ่าตัวนี้เราก็สาดให้เต็มคันเลยนะครับ รวมถึงด้านฝาท้ายกระบะเราก็เสริมเข้าไปให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่ามาถึงเรื่องฟิล์ม ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าจะดูดุดุมืดๆหน่อยนะครับ มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ครับ อ่าที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปรวมถึงเบ้ามือจับ หรือเบ้ามือเปิดนั่นเองอ่ามีโลโก้สีแดงตัดสวยๆเลยนะครับครับก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในด้านในรถนะครับตัวนี้จะมีการติดตั้งจอหน้า Android Auto นะครับแต่ แล้วผมมีนี่ให้ดูนะครับสำหรับกุญแจเดิมที่มาจากโรงงานและกุญแจที่อัปเกรดฟังก์ชันพิเศษนะครับอ่าเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูในรถเลยนะครับครับก็เรามาดูทางด้านในรถนะครับตัวนี้จะเป็นจอหน้า Android มีขนาดด้วยกัน เก้า นิ้วนะครับ แรมสอง รอมสามสิบสองนะครับตัวนี้สามารถดู YouTube ได้ดูแผนที่ Google Map ได้หรือจะโหลดแอปต่างๆเข้ามาเล่นก็เหมือนเรามีแท็บเล็ตอยู่ในรถเครื่องหนึ่งเลยนะครับหน้าจอตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับเมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ ภาพก็จะตัดขึ้นเป็นกล้องถอยหลังเลยนะครับ มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถอ่าตัวนี้เราก็สามารถกดที่เมนูดูได้เลย อ่าสวยๆภายในออปชันก็จะล้ำๆหน่อยนะครับที่เห็นอย่างนี้ก็คือฟิล์มเราเพิ่งติดมาเราก็เลยยังไม่ได้ติดกล้องหน้ารถไปนะครับก็เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นตัวครอบไฟท้ายอ่ามีโลโก้สีแดงตัดสวยๆเลยนะครับ อ่าลงมาถึงที่สติกเกอร์ด้านท้ายฝากระบะนะครับตัวนี้ผมก็เสริมเข้าไปให้ลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้สติกเกอร์รอบคันเลยผมก็จัดเข้าไปให้ อ่าลงมาที่กันชนท้ายเหล็ก อ่าออฟโรดตัวนี้มาพร้อมห่วงลาก ห่วงลากจูงนะครับเป็นทำสีสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับมาพร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนและ ไฟถอยแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ส่วนบอลบอลลากจูงผมก็ติดเสริมเข้าไปให้อีกเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมพาชมเจ้าตัว
เช่นเดียวกัน
Triton Single Cab หรือ ไทรทันตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้รอบคันกันไปแล้ว ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถออฟโรด สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปอยู่นี้ผมก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ